เรื่อง อาถรรพ์ผีตายโหง โดยปรัชญา ปราณี นางอ้วนมีอาชีพรับจ้างตัดอ้อย บ้านอยู่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หล่อนมีครอบครัวแล้ว มีลูกสาวหนึ่งคน สามีของนางอ้วนก็มีอาชีพตัดอ้อยเช่นเดียวกัน ทุกๆวันเฒ่าแก่จะนำรถมารับนางอ้วนกับสามีไปตัดอ้อย โดยได้รับค่าจ้างเป็นรายวัน วันละไม่กี่บาท แต่ก็พอกินพอใช้ไปวันวันหนึ่ง วันนี้นางอ้วนกับสามีไม่ได้ไปตัดอ้อยเหมือนเช่นทุกวัน หล่อนจึงมาวัดเพื่อหาหลวงตารูปหนึ่ง จะให้ท่านรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ให้หน่อย เพราะตั้งแต่ต้นปีมานางอ้วนไม่สบายบ่อยมาก เมื่อขึ้นมาบนกุฏิแล้วนางอ้วนก้มกราบหลวงตา3 ครั้ง พร้อมกับบอกความประสงค์ที่มาหาในวันนี้กับหลวงตาซึ่งมีอายุมาก แล้วท่านก็จัดแจงทำน้ำมนต์โดยให้ลูกศิษย์ตักน้ำฝนมา1ขัน แล้วจุดเทียนวนอยู่เหนือน้ำในขัน พร้อมท่องบนคาถา เป่าลงไปในน้ำมนต์แล้วจึงพรมให้นางอ้วน นางอ้วนถามเรื่องดวงของตนในปีนี้ ท่านก็ว่าจะประสบเคราะห์กรรมอีกแน่นอน แต่ไม่ถึงกับชีวิต ขอให้หมั่นทำบุญตักบาตรเอาไว้ จะช่วยได้บ้าง จากร้ายจะกลายเป็นดี ตั้งแต่นั้นมานางอ้วนตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ หุงข้าวหุงปลาใส่บาตรพระเป็นประจำทุกวัน บางครั้งก็ข้าว1ขัน ไข่เค็ม1ใบ หล่อนทำไปตามมีตามเกิด ไม่ได้คิดว่าจะอวดมั่งอวดมีกับใครเขา ใส่บาตรเพื่อต้องการบุญกุศล หวังจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือผู้ที่ทำบุญทำทาน นางอ้วนกับสามีกลับมาจากตัดอ้อยในตอนเย็นวันหนึ่ง หล่อนรู้สึกไม่สบาย ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะไม่ไปตัดอ้อย ถ้ายังไม่หาย หล่อนอาบน้ำกินข้าวแล้วจึงกินยาและเข้านอน ตื่นขึ้นมาอีกทีตอนเริ่มฟ้าสางแล้ว เห็นสามีกับลูกสาวกำลังนอนอยู่ จึงออกมาอาบน้ำอาบท่า รู้สึกดีขึ้นกว่าเมื่อวาน อาการไม่สบายหายไป หล่อนจึงตัดสินใจว่าจะไปตัดอ้อย ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ รู้สึกรำคาญ สามีตื่นขึ้นมาหลังจากที่นางอ้วนทำกับข้าวเสร็จแล้ว ทั้งสามชีวิตจึงจัดแจงกินข้าวกัน หลังจากเรียบร้อย นางอ้วนก็ส่งลูกสาวไปยังโรงเรียนใกล้ๆบ้าน ส่วนหล่อนกับสามีก็ขึ้นรถกระบะรับส่งคนงานของเถ้าแก่ นั่งมายังไร่อ้อย ขณะอยู่บนรถกลุ่มคนงานตัดอ้อยก็คุยกันมาตลอดทาง จนถึงไร่อ้อยสูงท่วมหัว เนื้อที่กว้างใหญ่ ทั้งหมดเริ่มลงมือตัดอ้อย ตะวันฉายแสงร้อนขึ้นทุกที คนงานแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ตัดกลุ่มละร่อง เรียกว่าทำงานแข่งกัน ใครจะตัดได้มากกว่ากัน ส่วนอีกกลุ่มตัดอ้อยจนหมดร่องแล้ว นางอ้วนตัดอ้อยเกือบจะถึงครึ่งร่องแล้ว หล่อนเริ่มมีอาการไม่สู้ดีนัก ข้อสำคัญ หล่อนและคนงานได้กลิ่นเหม็นมาก เหมือนมีซากสัตว์เน่าอยู่ใกล้ๆ หลายคนบ่นกันเรื่องกลิ่นเหม็น ส่วนอีกกลุ่มตัดอ้อยจนหมดร่องแล้ว นางอ้วนพยายามจะเร่งตัดให้ไวๆขึ้น แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เรี่ยวแรงไปไหนหมด มันแสนจะเมื่อยล้า ยกมือแทบจะไม่ไหว แต่นางอ้วนก็ยังแข็งใจทำต่อไป เสียงมีดฟันลงไปโดนโคนอ้อยดังฉับๆ สักครู่นางอ้วนก็ถึงกับตกใจจนหน้าซีด ตัวสั่น เพราะมีดได้ฟันถูกเอาหัวของศพหนึ่งเข้า เป็นศพของผู้ชายถูกมัดมือไพล่หลังนอนคว่ำ สภาพเน่าเฟะ หนอนขึ้นยุบยับ และนี่เองคือสาเหตุของกลิ่นเหม็นอันรุนแรงนั้น นางอ้วนไม่เห็นศพในตอนแรก เพราะหญ้ารกสูงคลุมอยู่ เมื่อรู้ว่าฟันไปโดนหัวศพเข้า นางอ้วนจึงหน้าขาวซีด แล้วสติก็ดับวูบไป สักครู่นางอ้วนก็ลุกขึ้น สายตาแข็งกร้าวทะมึงทึง พูดออกมาด้วยเสียงห้าวๆว่า
มึงฟันหัวกูทำไม ไม่ทำบุญให้กู กูจะเล่นงานมึง
นางอ้วนพูดจบ ก็เอามือทุบอกตัวเองไม่หยุดยั้ง จนสามีและคนงานต้องเข้ามาจับเอาไว้ แต่นางอ้วนไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน สะบัดเอาทั้งสามีและคนงานกระเด็นไป คนงานหลายคนก็กรากเข้ามาช่วย แต่ก็เอานางอ้วนไม่อยู่ เอะอะพลวันกันอยู่พักใหญ่ นางอ้วนจึงสงบลง แต่มีอาการสลึมสลือไม่รู้สึกตัว คนงานและสามีนางอ้วนพานางอ้วนมาหาหลวงตา สามีของนางอ้วนเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้หลวงตาฟัง ขณะนั้นเองนางอ้วนก็กลับฟื้นคืนสติ มีอาการตาขวางและทำท่าฮึดฮัดอีกครั้ง แต่พอมองเห็นหลวงตาก็สะดุ้งหวาดกลัวและสงบลงทันที หลวงตาจึงทำน้ำมนต์และพรมให้นางอ้วน สักครู่ใหญ่อาการตาขวางของนางอ้วนก็หายไป มีทีท่ารู้ตัวเหมือนนางอ้วนคนเดิม สามีจึงเล่าเรื่องให้ฟังว่าได้เกิดอะไรขึ้น และพูดอะไรออกมาบ้าง นางอ้วนได้ฟังอย่างตระหนก แล้วจึงก้มลงกราบหลวงตา หลวงตาก็บอกว่า
ทำบุญกรวดน้ำไปให้เขาสักหน่อยนะโยม เขาจะได้ไปผุดไปเกิด จะได้ไม่มาจองเวรจองกรรมกับเรา
เจ้าค่ะหลวงตา ดิฉันจะทำบุญกรวดน้ำไปให้เขา
หลวงตายังบอกอีกว่าผู้ชายคนนั้นเป็นนักเลงวัยรุ่น ถูกคู่อริฆ่าตายแล้วนำศพมาทิ้งไว้ในไร่อ้อย แต่เป็นเคราะห์ของนางอ้วนที่เผอิญไปฟันถูกหัวศพของเขา วิญญาณที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดจึงเข้าสิง แต่เมื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้ว วิญญาณของเขาก็จะได้ไปสู่สุคติต่อไป กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิ